สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะก็มีเวลาน้อยหนึงพี่น้อง <laughs> มีเวลาน้อยหนึงสิมาอันเฮ็ดวิดีโอให้ท่านผู้ชมฟังเนาะเพราะเพราะว่าบางสองสามมื้อนะพี่น้องมีอันบ้านเนาะบ้านเขาเอามาประกาศขายอยู่หลังบ้านคนนี้พี่น้องสนามกว้างๆนะเวลาไปถ่ายวิดีโออยู่เทิงเรือนแล้วก็ถ่ายลงมาน่ะสิเห็นสนามกว้างๆแล้วก็เป็นบ้านหลังหนึ่งเนาะอันเขาขายอยู่สี่แสนสองพี่น้องสี่แสนสองกว่าๆนี่ล่ะแต่ว่าอันตอนแรกพวกข่อยก็ว่าอุ้ยหลังบักใหญ่หนึงที่จริงมันมันบ่แม่นราคานี่นะพี่น้องมันบ่มันบ่น่าสิได้ไอ้ถูกปานนี้นะพี่น้องพอกันก็พากันไปเบิ่งอีหยังสินะหมายถึงหมายถึงไปเบิ่งอยู่ในอันอยู่ในตลาดน่ะนะพี่น้องว่าอันเป็นหยังมันคือถูกแท้นะพี่น้องบ่เทื่อนี่อันบ้านก็คือสี่ห้องนอนห้องนอนกันห้องนอนใหญ่แบบใส่ใหญ่เลยนะพี่น้องแต่ว่าเป็นบ้านเก่าเป็นบ้านเก่าอาจจะเก่ากว่าหลังนี้เด้พี่น้องแต่ว่ามันเป็นบ้านของโบสถ์นะนะพี่น้องโบสถ์เป็นเจ้าของเขาก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดนะแต่แต่ว่าไอ้โบสถ์นี้เป็นคนรับผิดชอบจั่งซี้นะเป็นคนรับผิดชอบในในอันบ้านหลังนี้นะพี่น้องเป็นเจ้าของว่าซั่นซะจักสิว่าแนวใดนะอันบัดนี้อันไอ้ก็ไปเบิ่งนะพี่น้องเขาก็ว่าบ้านหลังนี้อันลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องสี่แสนกว่าคันแม่นคันแม่นบ่มีปัญหานี่คือคืออันอาจสิแพงกว่านี้นะพี่น้องอาจสิประมาณ แปดแสน เจ็ดแสนประมาณนี้นะเพราะว่าช่วงนี้อันราคาบ้านมันขึ้นนะนะพี่น้องแต่ว่าก็ลงน้อยหนึงล่ะเพราะว่าอันไอ้คนบ่มีเงินซื้อคนอีหยังสินะตลาดมีอันเศรษฐกิจมีปัญหาแต่ว่ามันก็ลงนั่นล่ะลงคล้ายๆว่าบ่ขึ้นปี๊ดคือสมัยแต่กี้เนาะก็ลงมาแบบราคามาตรฐานซ้ำซ้ำพศสองพันสิบเก้านะพี่น้องสองพันสิบเก้านะตอนนี้ก็สองพันยี่สิบสี่แต่ว่าอันไอ้ราคานั้นมันอยู่อันรับเวอร์นะพี่น้องค่ะว่าอยู่ไอ้ฐานเดียวกันกับปีพศสิบเก้านะเขาก็ว่าปีนี้มันเป็นปีที่เหมาะที่จะอันขยับขยายหรือว่าเฮาสิเปลี่ยนแปลงซื้อบ้านซื้อหยังมันเป็นมันเหมาะที่เป็นปีนี้เฮาบ่รู้ว่าปีหน้ามันสิมันสิขึ้นหรือสิลงแต่ว่าปีนี้มันเหมาะนะพี่น้องคล้ายๆว่ามันบ่ได้ขึ้นแรงนะพี่น้องแล้วก็มันก็บ่ได้ลงแรงอยู่นี่บ้านบ้านอยู่ประเทศอังกฤษนี่มันจะอ่าเขาจะซื้อจะขายกันเป็นเรื่องปกติเลยเด้พี่น้องคล้ายๆว่าซื้อง่ายขายง่ายว่าซั่นซะคันเศรษฐกิจดีๆเพราะว่าอันดับแรกอะโรงเรียนลูกนะพี่น้อง <laughs> เขาสิหาบ้านที่มันอยู่ใกล้โรงเรียนลูกแล้วก็การงานการหยังเขาสิเขาสิบ่ได้ยึดติดว่าพ่อแม่อยู่บ้านหลังนี้จะอยู่บ้านหลังนี้ตลอดไปอิหยังสิคือคือคนไทยเฮาบ่แม่นนะพี่น้องบ้านเฮาก็อยู่กันชั่วลูกชั่วหลานจังซี้นะพี่น้องอันนี้พ่อแม่อยู่แล้วลูกก็อยู่ต่อต่อต่อกันไปเนาะแต่ว่าอยู่นี่มันมันบ่แม่นแนวนั้นพี่น้องคล้ายๆว่าเขาสิย้ายตามงานเขาไปเลยนะพี่น้องก็คือขายบ้านหลังเก่าถิ้มแล้วก็ซื้อบ้านหลังใหม่จังซี้นะพี่น้องแล้วก็อันถ้าสมมุติว่าอัน มีครอบครัวหนึ่งลูกใหญ่แล้วย้ายออกไปทางนอกถ้าพ่อแม่ตายเขาก็สิเอาบ้านหลังนี้ขายนะพี่น้องขายแล้วก็มาแบ่งเงินกันจังซี่นะมันก็สิเป็นประมาณนี้นะเขาสิบ่ค่อยมาอยู่ปานใดดอกนะ แล้วก็ก็สิมาเว้าว่าเรื่องบ้านหลังนั้นนะมันมีสิมีปัญหาก็คือว่ามันมีอัน คันเป็นภาษาไทยเฮาก็สิเป็นผักบุ้งฝรั่งพี่น้องเคยผู้ใดกันได้ฟังคลิปเมียฝรั่งดูๆสิสิสิเคยเห็นเมียฝรั่งสิเอาผักบุ้งฝรั่งน่ะมาผัดมาหยังกินอยู่นะพี่น้องมาผัดมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดกับขงกับข้าวกินอยู่นะผักบุ้งฝรั่งมันสิเป็นต้นใหญ่ๆแล้วก็มันสิเป็นยอดคือผักบุ้งบ้านเฮานั่นล่ะแต่ว่ามันสิเป็นยอดอวบๆแข็งๆอะนะพี่น้องอวบๆแข็งๆหักโป๊ะโป๊ะโป๊ะที่เขาเป็นพากันสะออนกันดีๆนะพี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งบ่นะ อันนั้นพี่น้องอันนั้นเขาเอิ้นว่า Chinese knotweed นะพี่น้องคล้ายๆว่า มันเป็นพืชอัน พืชต้องห้ามเลยนะพี่น้องห้ามนำเข้าห้ามเอาอิหยังมาปลูกหยังซี้นะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้คันมาปลูก แล้วมันสิเป็นพืชล่ามพี่น้อง พืชล่ามคือต้นไผ่จีนน่ะนะพี่น้องต้นไผ่จีนด้วยกัน คันสมมุติว่าไปปลูกใกล้บ้านไผมันก็สิลามไปสวนเขาเกิดบ่ได้เกิดเป็นกอคือบ้านเฮาอะนะพี่น้อง อันเมืองไทยกันระวังดีๆพี่น้องอย่าเอาไปปลูกต้นไม้ต้นไผ่ที่มันแบบว่าเกิดอยู่กอนี่ ต้นต้นอันกอนี่ต้นหนึ่งแล้วก็ยับไปผีต้นหนึ่งอย่าหามาปลูกเด็ดขาดพี่น้องมันสิลามไปทั่วทีปทั่วแดนลามเข้าไปในบ้านก็สิเฮ็ดให้บ้านพังได้พี่น้องมันก็สิเพราะว่ามันเป็นน้ำหากมันนะพี่น้องมันเป็นน้ำหากมันก็สิไหลขึ้นไปแล้วมันก็สิแทงกันไปเรื่อย อันอันอันอาคารผ้าอันหยังบ้านเรือนนี่พังเสียหายมาหลายล่ะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาบ่ค่อยอัน ออกข่าวกันปานใดนะ อันเขาสิห้ามเลยในประเทศอังกฤษนี่เขาสิห้ามคันมีเขาสิอัน เขาคันมีนี่อันก็สิบ้านราคาสิ ตกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยพี่น้องค่ะ สี่แสนก็เหลือ สองแสน บ้านหลังนี้อาจสิแปดแสนก็เหลือ สี่แสน พี่น้อง บ้านหลังนี้หลังข้างบ้านเพิ่นเนี่ยก็เสียดายพี่น้องเป็นว่าคันมันคันบ่มีปัญหาหยังเขาก็ว่าสิซื้อหลังนี้เฮ็ด เฮามาเฮ็ดตัดเป็นล็อกขายได้เลยเพราะว่าหลังบ้านมันสร้างบ้านได้สามหลังพุ่นเด้พี่น้องทั้งหลังบ้านนั่นแบบที่มันกว้างอะนะที่มันกว้างแฮงแล้วก็ขายบ้านหลังทางหน้าแล้วก็มีบ้านหลังทางหน้าแล้วก็มาเฮ็ดสร้างบ้านหลังบ้านได้เลยแต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันมี Chinese knotweed อยู่หลังบ้าน ทางเหนือ ของบ้านนะนะทางเหนือของบ้านเขาว่าเนาะ ค่ะ ถ้าเฮาอันก็บ่มีไผขายก็สิยากพี่น้องเขาเพราะว่าอันบ่มีบ่มีอันคนมาซื้อง่ายๆนะพี่น้องบ่ฮู้ว่า อัน <laughs> คนไทยที่ไปเก็บมานะพี่น้องคันสมมุติว่าบ่ฮู้ว่ามันเกิดง่ายส่ำใดเนาะคันสมมุติว่าเฮาโยนงาโยนหยังลงไปขี้ดินจั่งซี้มันอาจสิเกิดเลยก็ได้เด้พี่น้องเพราะว่าพืชบางชนิดมันเกิดจากคอจากตอจั่งซี้นะพี่น้องระวังดีๆเด้อคนไทยเฮาอย่าพยายามหาอันอันเอามากินนะอย่าเอามาใกล้นะพี่น้องคันแม่นตกน้ำหัวน้ำสวนเฮาคันมันเกิดมานี่เป็นยุ่งยากเลยพี่น้อง สามารถเฮ็ดเฮ็ดให้บ้านพังเลยเด้พี่น้องอันอันพืชชนิดนี้ผักบุ้งฝรั่งพี่น้องผู้ใด ผู้ใดอันได้คลิปเบิ่งคลิปเมียฝรั่งที่ยังมาอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะเขาแบบไปหาเขาไปในปงในป่าแล้วก็ ไปพ้อผักบุ้งฝรั่งพากันหักเอาโปเปโปเปพากันดีใจว่าซั่นนะพี่น้องมันเป็น มันเป็นอันอันพืชที่เขาบ่ต้องการนะนะเป็นพืชที่อัน ไอ้ทำลายบ้านทำลายหยังอะนะพี่น้องห้ามเด็ดขาดแล้วก็ผัก ไอ้พวกไอ้หน่อไม้ที่เขาเอามาขายนะพี่น้องคืออันบ้านข้างข่อยคือกันเด้พี่น้องมันก็สิไหล มันก็สิอันอันหน่อมันนั่นมันสิบ่ขึ้นตรงสิเด้พี่น้องหน่อไม้น่ะ มันสิไหลมัน ถึงสิอยู่ข้างกันก็แล้วแต่ <coughs> มันสิเลื่อยไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันจะเลื่อยมาแล้วมันก็จะขึ้นต้นไปจั่งซี้มันก็สิเลื่อยไปเรื่อยๆพี่น้อง <coughs> มันเป็นอันอันไผ่พันธุ์ที่แบบว่าอัน ทำลายล้างแรงอะนะพี่น้องสังเกตเบิ่งอันคนเขาเขาสิไปอัน เก็บหน่อไม้อยู่เมืองนอกอะนะพี่น้องสิเห็นมันโอ้ยเลี้ยงใส่ลาอยู่สิเป็นซ่อนเด้อพี่น้องอย่าเอาซ่อนเด็ดขาด มันสามารถสิมาอันเฮ็ดบ้านเฮาพังได้นะพี่น้องเอามาปลูกใกล้บ้านใกล้หยังก็พัง ค่ะสมมุติว่าเอามาเวลาเฮาเอามาปลูกแล้วเฮาสิปลูกพืชหยังขึ้นก็บ่บ่งามบ่ขึ้นนะพี่น้องอย่าอย่าคิดหาเอามาปลูกเด็ดขาดไผ่พันธุ์จังซี้เพิ่นว่าโอ๊ยมันงามมันหยังดีมันเกิดดีมันอย่าหาพี่น้องอย่าหาหาต้น คันสิปลูกไผ่อีหลีก็ปลูกไผ่ที่มันเป็นอันเป็นกอเป็นกอไผ่กอมันอยู่ในกอน่ะดีที่สุดเวลาเฮาสิอัน เซาเฮ็ดเซาหยังอ่ะมันก็อยู่ในกอมันนะพี่น้องบ่แม่นมันลามไปทั่วเฮาสิปลูกพืชอย่างอื่นเฮาก็บ่สามารถปลูกได้เด้พี่น้องม่วนไผ่ม่วนหยังที่มันอัน เป็นต้นไผ่ต้นมันน่ะค่อยเริ่มค่อยเริ่มเห็นคนไทยเริ่มเอามาปลูกเลยพี่น้องระวังดีๆเด้ เวลาเฮาทำเวลาเฮาสิอันเซาเฮ็ดเซาหยังนี่รากมันนี่อยู่เต็มพื้นไปเบิดเลยเด้ อันสังเกตเบิ่งแต่อันไผ่ที่มันเป็นกอรากมันยังแบบ หนาแล้วก็หลายปลูกหยังก็บ่งามพี่น้องปลูกหยังก็บ่ได้ผลผลิตระวังดีๆพี่น้องบ่แม่นว่าอันเห็นเขาเกิดงามเกิดหยังแล้วสิหามาปลูกอยู่เกาหลีเขาก็เห็นหลายคือกันเด้พี่น้องต้นไผ่ที่มัน ขึ้นมาเป็นอันกอหนึ่งต้นหนึ่งอยู่นี่แล้วก็ยับมาอีกต้นหนึ่งอยู่นี่อย่าหาทำเด็ดขาดพี่น้อง no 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 อย่านี่เป็นการเตือน เพื่อความหวังดีนะพี่น้องอย่าไปหาเฮ็ดเวลาเราสิซื้อต้นหยังมาปลูกเราต้องศึกษาดีๆพี่น้องศึกษาให้มันดีๆคือจั่งต้นอะโวคาโดนี่พี่น้อง อันมันเป็นต้นไม้ที่ กินน้ำหลายพี่น้องเป็นต้นไม้ที่กินน้ำเยอะระวัง คนที่ปลูกนะระวังมันสิแล้งพี่น้อง <laughs> มันสิแล้งหมายถึงว่าน้ำน้ำในพื้นดินเฮานี่มันสิ มันสิบ่มีนะเพราะว่าอันมันเป็นพืชที่ดูดน้ำต้องการน้ำนะในต้นอะโวคาโดนะสังเกตเบิ่ง แรกๆอาจสิบ่เป็นหยังหรอกพี่น้องพอโดนๆไปมันอาจสิมีปัญหาพอพอน้องเจสสิกาแล้วว่าต้นอะโวคาโดนี่มันเป็นพืชที่กินน้ำหลาย เป็นพืชที่กินน้ำหลายนะพี่น้องเนาะเอาล่ะก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะไผสิเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็แล้วเนาะ <laughs> นี่นี่เป็นอันอันความหวังดีเนาะที่เอามาเตือนนะอย่าหาทำพี่น้อง ต้นไผ่ที่มันเกิดยายายกันแล้วก็ต้นอัน ไอ้ผักบุ้งฝรั่งน่ะอย่าหามาปลูกเด็ดขาดพี่น้องมันเป็นต้นไม้ที่ทำลายรากทุกสิ่งอย่างเนาะมื้อนี้ข้อยก็สิไป car boot sale พี่น้อง มื้อนี้สิไป car boot sale ท็อกซี่แต่ว่าอากาศบ่ดีเด้พี่น้องมื้อนี้อัน ไอ้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะมืดพี่น้องมืดตื้อๆบ่มีแดดบ่มีแดดเลยมื้อนี้คือลมเอื้อยๆเอื้อยๆสิบเก้าประมาณสิบเก้านี่ล่ะสิบเก้าไมล์ต่อชั่วโมงอะนะหมายถึงว่าความแรงของลมอะก็สิประมาณสิบเก้าเนาะเขาก็พ่อน้องเจสสิก้าก็บ่สำบายบ่ได้ไปหาอันเฮ็ดขายของมื้อนี้ล่ะก็สิให้เลาขับรถไปส่งข้อยแล้วก็สิให้เลามารับนะเนาะพี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ก็อ่าเจอกันส่ำนี้ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะมีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ